ผู้อาวุโส
เสื้อโปโล
ซึ่งเป็นบุตรปิยะ
พวงกุญแจตลอดจนนาฬิกาตั้งโต๊ะนะครับแม้แต่สคส
นะครับเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนปิยะมหาราชลัย ได้มารวมญาติรวมพี่รวมน้องเพื่อพบปะสังสรรค์
นะครับที่เป็นรูปของเสด็จพ่อร .5 นะครับนาฬิกากรอบรูปตลอดจนแก้วน้ำนะครับซึ่งได้แพ็คคู่เป็นกล่องสีแดงๆให้ท่านได้เผื่อว่าท่านจะได้ใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ
เป็นวันประกาศ เกียรติคุณและศักดิ์ศรีความยิ่งใหญ่ของชาวปิยะ บุตรปิยะนะครับแล้วก็เป็น การรำลึกถึง คุณงามความดีของ และแสดงความกตัญญูกตเวที
นอกจากนั้น ก็ยังมีเหรียญที่ระลึกนะครับเหรียญที่ระลึก
ต่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระปิยมหาราช
นะครับ
ซึ่งเป็นพระผู้ให้กำเนิด
พร้อมกับหนังสือครบรอบ 100ปีโรงเรียนปิยะมหาราชลัย
ให้สถานศึกษาโรงเรียนปิยะ ได้ก้าวเจริญก้าวหน้ามาถึง
นะครับ พร้อมแผ่นซีดีเพลงนะครับโรงเรียนปิยะมหาราชลัยนะครับถ้าท่านใดที่สนใจก็ขอเรียนเชิญกันแล้วกันนะครับ
จนถึงปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็น ปีที่ 102 ปี ซึ่งเราจัดยิ่งใหญ่ เพื่อจะรวมพี่รวมน้องแล้วก็แสดงพลังในการ สมัครสมานสามัคคีนะครับ ก็เชิญชวน พี่น้องชาวศิษย์เก่าปิยะและชาวจังหวัดนครมาร่วมในงานในวันนี้นะครับ วันที่ 23 ตุลาคม 2554 ครับ
ครับรับรองให้ความสนุกสนาน
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชนะครับรัชกาลปัจจุบัน
อย่างเต็มที่นะครับ นครพนมทีเชอร์แบรนด์นะครับก็เป็นวงรวมนะครับของคณะครูอาจารย์จากจังหวัดนครพนม
ท่านได้ทรงมีพระราชปรารภ เมื่อปีพุทธศักราช 2506 ว่า โรงเรียนดี
นะครับที่
นักเรียนดีก็สมควรที่จะได้รับรางวัลพระราชทาน
หลังจากที่ได้ สอนลูกศิษย์ลูกหามาแล้วนะครับก็รุ่นปรมาจารย์
กระทรวงศึกษาธิการก็ได้สืบทอด พระราชปรารภ
มาเล่นดนตรีให้ฟังกันบ้างนะครับรับรองว่าวันนี้นะครับ NT Band นะครับก็จะให้ท่านสนุกสนานได้เต็มที่เหมือนกัน
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาตั้งแต่ปี 2507 นะครับ นับถึงปัจจุบันก็
นะครับ
40 ปีแล้ว
ก็คงจะรอท่านผู้มีเกียรตินะครับได้เข้าสู่บริเวณงานราตรีฟ้าชมพูเฉลิมฉลองโรงเรียนรางวัลพระราชทาน
โรงเรียนปิยมหาราชลัยก็ได้ ส่งโรงเรียน เพื่อเข้ารับการประเมิน รวม 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกในปีพุทธศักราช
ปี 2554 โรงเรียนปิยะมหาราชลัยวันนี้นะครับ
2536 ในสมัยของท่าน ผู้อำนวยการสมปราดมณีพันธ์นะครับก็ได้รับรางวัลพระราชทาน แล้วก็ครั้งที่ 2 ในปี 2553 นี้นะครับก็ได้รับรางวัลพระราชทานเช่นเดียวกัน สำหรับรางวัลพระราชทานนั้น กล่าวได้ว่าเป็นเกียรติยศอันสูงสุดของสถานศึกษาที่พึงจะได้รับนะครับในการจัดการในการบริหารการศึกษา ซึ่งเป็นสิ่งที่ทุกโรงเรียนมีความใฝ่ฝันแล้วก็ อยากจะให้โรงเรียนของตนเองเนี่ยได้รับรางวัล ชิ้นนี้นะครับ การที่จะได้รับรางวัลนั้นก็จะต้อง
ครับ ก็
พัฒนาโรงเรียนในด้านต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นวิชาการ
ขออนุญาตกราบเรียนท่านผู้มีเกียรตินะครับที่ได้มาร่วมงานวันนี้นะครับเนื่องจากว่าโต๊ะ
อาคารสถานที่ด้านธุรการด้าน
นะครับเราได้จัดไว้ตามผัง
การปกครองนักเรียนความสัมพันธ์กับชุมชน
นะครับเพื่อความสะดวกสบายในการที่จะอำนวยความสะดวกให้กับ
อะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ เมื่อผ่านการประเมิน
ศิษย์เก่าและท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ
ใน ระดับ เขตพื้นที่
ก็ขอความกรุณาท่าน
ระดับจังหวัด
อย่าได้ไปเคลื่อนย้ายหมายเลขโต๊ะนะครับอย่าได้
ระดับกลุ่มจังหวัดซึ่งมี 8 จังหวัด ก็จะได้
ขอความกรุณาท่าน
เข้ารับรางวัลพระราชทานจาก
อย่าได้ไปเคลื่อนย้ายหมายเลขโต๊ะนะครับเนื่องจากว่า
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
เราได้จัดไว้ตามผังนะครับ